ลากขึ้น เออ ยักษ์
ขึ้นไปให้สูงเลยเส้นสีแดงเลย ขึ้นไปอีก อีกเลยเส้นสีแดงเลย เออ สไลเดอร์ลงมา
ยักษ์ขึ้น
เออ ต่อไปปอปลา ปอปลาหัวอยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างบนสีเส้นสีแดง อ่ะ วงกลม แล้วก็น้ำไหลลงไป เส้นน้ำไหล อืบยิงปืน ชึบ
เออ
จรวดขึ้น เออ ขึ้นให้เลยเส้นสีแดงเลย ขึ้นให้เลยเส้นสีแดง ปอปลาต้อง เออ โอ้ย ยาวเกิน ต่อไปไม้จัตวาทำยังไงไม้จัตวา
สองขีด
ขีด แล้วก็
ให้ใหญ่ๆหน่อยที่ลูกเล็ก
ชื่ออะไรน่ะ ชื่อว่า
น้องไป๋